สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ ทักทายกันยามเย็นค่ะ อยู่กับน้องข้าวหอมค่ะ ฟังดนตรีเพราะๆฟังเสียงพิณเพราะๆด้วยนะคะ คู่หูไปไหนใบหม่อนไปไหนไม่มา
ใบหม่อนเขาจะไปเล่นน้ำ
เหรอ วันนี้เขามีโอกาสได้ไปเล่นน้ำเหรอ
ใช่ก็อยากไปนะแต่ไม่ไปแม่ไม่ให้ไปก็เลยไม่ไป
<laughs> โดนสกัดดาวรุ่งใช่ไหมแม่ไม่ให้ไปใช่ไหม <laughs> บอกว่าแม่จ๋าขอหน่อยขอไปหน่อยบอกแม่นะ
ใช่ แม่บอกมันอันตราย
เออ น้ำมันก็ไม่เยอะน้ำมันหน่อยเดียวเองมันไม่น่าเล่นหรอก
ก็หนูบอกหนูว่า
อืม
ไม่ต้องไปหรอกจะไปทำไมไม่เห็นน่าสนุกเลย
อืม อืมน้ำมันไม่เยอะ ถ้าน้ำมัน สักเพียงหัวเข่าค่อยน่าเล่นหน่อยแต่ก็อันตรายมันจะน้ำจะพัดไป
ไม่หรอกไม่ใช่แค่น้ำพัดอาจจะดูดลงไปข้างล่างด้วย
อืม อืม
นี่แหละเป็นสิ่งที่หนูไม่อยากไปเล่นที่สุด
อืม
เขาบอกว่าแม่บอกว่าคนว่ายน้ำเก่งก็ยังจมน้ำเลย
อืม ค่ำบ้านนี้ยังจะกินไอติมอีกเนาะ
ไม่ได้กินนะ เฮ้ย ทำไมมันวิ่งได้มาหาอะไร
พากันมาหรือยัง มาหมดหรือยัง
แล้วก็ไอ้กาแฟล่ะ
นู่น ลงกินข้าวอยู่นู่น ใช่ไหมไม่ใช่อยู่ที่คันนาอยู่
เออเจ็บหมดแล้ว ใช่แล้วทำไมไอ้เจ็บมันวิ่งได้มา
อืม
แม่หนูถามจริงนะหน้ามันเป็นรถอะไรมาดำ
หน้าไหน
ไอ้
มันเป็นเองมั้ง ธรรมชาติของมัน
ไม่ใช่ธรรมชาติตอนคลอดมายังไม่มีเลย
เหรอ
น่าจะไปโดนขี้
โดนขี้มาเหรอ <laughs>
หาย ก็ตุ่มทำใหม่เหรอ
ไหน
มุมดอน
อ่า
ทำปิดใหม่เหรอ
ทำปิดใหม่
ให้วัวกินอยู่แค่นี้
เออให้วัวกินอยู่แค่
เป็นตัวแอลแค่นี้
มาเป็นตัวเอล ไปอะไรถึงไปเห็น เธอไปอะไรถึงไปเห็น เธอไปอะไรถึงไปเห็น
หนูไปไล่วัวให้ป้าตุ่มเมื่อวาน
เหรอ เมื่อวานเนี่ย ไล่ตอนไหนวะ
ลุงหวินให้ไปไล่ให้
อ๋อลุงหวินให้ไปไล่ทำไมฉันไม่รู้เรื่อง <laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่าน